สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับมีอินเวอร์เตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับที่เห็นไส้ในแล้วน่าสนใจนะครับจะมารีวิวให้ชมกันนะครับ ตัวนี้เป็นของ SOLARLAND นะครับนะ สองพัน วัตต์นะครับ น่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์รุ่นอ่า Pure Sine Wave แรกๆเลยยี่ห้อแรกๆเลยที่ทำ Pure Sine Wave หรือว่าทำอินเวอร์เตอร์นะครับยี่ห้อนี้ก็ ได้ยินมานานแล้วนะครับมาดูไส้ในกันนะครับเพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับไส้ในลักษณะนี้นะครับดูสินะครับ มันจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะนะครับ อ่าดูที่ Input นะครับสองพอร์ตนะครับผมไล่วงจรดูแล้วนะครับต่อได้ทั้งสองข้างนะครับจะต่อสองข้างเลยก็ได้หรือว่าต่อแค่ฝั่งเดียวก็ได้นะครับนะมันเอาไปรวมกันด้านในอยู่ดีนะครับนะลายวงจรมันอ่ามารวมกันด้านใน นะ ทีนี้มาดูรายละเอียดวงจรกันนะครับ นี่ขออนุญาตตั้งขึ้นแบบนี้แล้วกันนะครับเห็นไหม เอาเอายังไงดี ปึ๊บ นะครับ เอาแบบนี้ดีกว่านะครับ หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงมีสองลูกนะครับนะขับฝั่งใครฝั่งมันนะครับการออกแบบวงจรนะครับ ก็ผิดแปลกแหวกแนวจากชาวบ้านชาวช่องเขานะครับดูจะเรียบง่ายนะครับแต่ซับซ้อนนะ ดูตรงนี้นะครับ MOSFET นะครับ หม้อแปลงลูกหนึ่งนะครับใช้ MOSFET สี่ตัวฝั่งฝั่งนี้สองฝั่งนั้นสองนะครับขับหม้อแปลงสองซีกนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับสรุปทั้งเครื่องนะครับใช้ MOSFET ดี ซี to ดี ซี นะครับแปดตัวนะครับหม้อแปลงลูกนี้สี่ลูกนี้สี่นะครับเห็นไหม ขับสองนะครับ MOSFET ไม่แน่ใจเบอร์อะไร เอ่อสองแปดศูนย์เจ็ด นะครับ ไอ อาร์ เอฟ สองแปดศูนย์เจ็ด นี่ไม่แน่ใจว่าร้อยกว่าแอมป์นะครับร้อยกว่าแอมป์ ถ้าจำไม่ผิดนะนะครับขออภัยนะครับ ทีนี้ขับหม้อแปลงมานะครับ rectify ด้วยไดโอด แบบขาแบบโบราณดั้งเดิมนะครับเป็น fast diode นะครับเป็นชนิด fast นะเพราะว่าความถี่มันสูงนะครับก็ผ่านมาก็ฟิลเตอร์ด้วยนี่ capa นะครับแล้วชุด output นี่นะเรามาดูชุด output นะครับ อ่าเล็กกระทัดรัดน่ารักทีเดียวนะดูสินะครับ heat sink เล็กแค่นี้เองนะครับ แต่นะครับก็ด้วยชื่อเสียงเขาก็อ่าแน่ใจว่าน่าจะเพียงพอนะครับถ้าเขากล้าใส่ heat sink มาแค่นี้นั่นนั่นก็หมายความว่าเขาออกแบบมาดีแล้วนะครับการระบายความร้อนน่าจะเพียงพอแหละนะครับถ้าเขากล้าใส่มาแค่นี้นะครับฝั่ง ดี ซี to ดี ซี ขนาดเท่ากันเลย นะครับเห็นไหมหนานะ heat sink หนาแต่ว่าขนาดเล็กนะครับนะก็ที่จริงก็น่าจะเพียงพอนะครับเพราะว่าเขาจัดวงจรมาให้มันพอมันก็ควรที่จะพอแหละนะครับ นะเล็กกระทัดรัดเขาบอก สองพัน วัตต์นะครับไม่รู้ว่า ก็น่าจะถ้าถ้าถ้าเอาจากชื่อเสียงก็น่าจะได้อยู่นะ สองพัน วัตต์นะครับ ไอ ดี ซี to ดี ซี เนี่ยมันได้อยู่แล้วนะครับ แต่ฝั่ง เอ ซี เนี่ยดูจะเล็กกระทัดรัดไปนิดนึงนะครับ แต่เชื่อว่าทำได้จริงนะครับ สองพัน วัตต์นะ เอมันสอง สอง peak หรือเปล่าสอง peak หรือว่าสอง ต่อเนื่องนะครับ ก็เขาไม่ได้เขียนไว้ว่า สองพัน วัตต์ peak หรือว่าต่อเนื่องนะครับ อ่า ยี่สิบสี่ โวลต์อ่าโอเค มาดูส่วนต่อไปนะครับ นี่ แกนนะครับฟิลเตอร์นะครับเป็น low pass นะครับใช้ สอง ตัวนะครับ ตัวนี้อ่าถ้าถ้าเป็น เอ็น แอล ก็ตัวหนึ่ง N ตัวหนึ่ง L นะครับอ่ากรองความถี่ทั้ง สอง ด้านเลยนะครับ แล้วก็ส่ง output ออกมานะครับ สู่ปลั๊ก นี่ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้อันนี้ปุ่มเปิดปิดนะครับพัดลมช่องพัดลมตัวนี้ นะครับ แล้วก็ปลั๊ก output นะครับ นี่ก็ดูเรียบง่ายดีนะครับ ดูไม่ลึกลับสลับซับซ้อน แต่นะครับการออกแบบวงจรก็น่าจะ ดูเรียบง่ายแต่ซับซ้อนอย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวต้องมาไล่เช็คดูว่าอาการเป็นอะไรนะครับ ลูกค้าบอกว่าช็อตนะครับ เดี๋ยวยังไม่รู้ว่าอะไรช็อต แต่ที่สังเกตเห็นนี่เห็นไหม นี่ทำไมมันระเบิดได้ตุ้มเป๊ะมาอย่างนี้นะครับ มัน มัน เหมือนจะเจอความร้อนสูงแล้ว cable tie นะครับรัดไว้มันก็เลยบีบรัดตัวมันเองนะครับนี่เห็นไหม ไม่เคยเจอลักษณะอย่างนี้นะนะครับ เดี๋ยวต้องตรวจสอบว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับ มาดูด้านใต้นะครับ ด้านใต้วงจร นี่นะครับ มันก็ไม่มีอะไรมีแค่ลายวงจรนะครับนี่แต่ตรงนี้นะจะเห็นได้ว่าช่วง ดี ซี to ดี ซี เขาจะไล่ตะกั่วมาชนิดที่ว่านะครับ หนามากนะครับไล่ตะกั่วมาหนาตึ๊บเลย นะครับ ต้องหัวแรง ร้อนพิเศษเท่านั้นถึงจะ สามารถละลายได้นะ เพราะว่าหนามากนะครับ นี่ต้องใช้ ตัวใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์อัพนะครับ ถึงจะพอละลายง่ายนะครับ ถ้าหัวแรงเล็กเนี่ยก็น่าจะลำบากอยู่นะ เพราะว่ามันหนามาก เอาพุทก็ดูไม่มีรอยไหม้ไม่มีอะไร แต่ยังไม่เช็คนะว่าอะไรเสียนะครับ พอดีว่าลูกน้องพักเที่ยงซะก่อน ก็เลยมาถ่ายรีวิวให้ชมกันนะครับ ดูจะเรียบง่ายมากเลยนะครับนะดูจะเรียบง่ายมากเลยวงจรนะครับ ถ้าวงจรลักษณะนี้ก็น่าจะเป็นนึกถึงแอม class H สมัยก่อนนะครับนะ นะครับเป็นแอมประกอบสมัยก่อนนะที่วงจรเรียบๆง่ายๆนะครับ นะน่าจะคล้ายๆกัน ก็ประมาณว่าถึกทนนะครับ เก่าแต่เก๋านะครับ การออกแบบวงจรน่าจะเป็นสมัยเก่านานแล้วพอสมควร แต่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ เชื่อว่าก็ยังก็ยังสามารถมีประสิทธิภาพได้ดีอยู่ เดี๋ยวถ้าซ่อมเสร็จตัวนี้เดี๋ยวจะมา เช็คประสิทธิภาพมันดูว่ามันทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับ efficiency นะครับ เครื่องทำงานได้กี่เปอร์เซ็นต์นะจ่าย input เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสูญเสียมากน้อยแค่ไหนนะ ผมไม่เคยทำเลยนะคลิปที่จะมาวัดค่า efficiency ให้ดูนะครับแต่เครื่องนี้นะขออนุญาตเจ้าของเครื่องแล้วกันนะครับ ถ้าซ่อมเสร็จนะ ถ้าซ่อมได้ก็จะมาวัดค่าเปอร์เซ็นต์ค่าประสิทธิภาพที่มันทำได้ เดี๋ยวมาดูกันรุ่นเก่าๆมันจะทำได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เครื่องค่าสูญเสียจะเยอะไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ แต่ตอนนี้ก็ดูรีวิวกันไปคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับเอ่อก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มันอย่างที่บอกมันเรียบๆง่ายๆนะครับอ่าทีนี้อ่ายังไม่เจอเลยชุด control อยู่ไหนนะครับ นี่ อันนี้เป็น ดี ซี to ดี ซี บอร์ดแค่นี้มันก็มีแค่นี้นะครับอ่าตัวนี้ก็เป็นอ่า opto นะครับ สั่งงานอีกทีโดยบอร์ดหน้านะครับ ตัวนี้ เท่าที่ดูก็มีแค่นี้เหมือนกันนะเดี๋ยวนี้ เป็นบอร์ดอ่า Pure Sine Wave นะครับอ่าให้ดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่นะครับเป็น Pure Sine Wave ใช้อ่า เอ็ม ซี ยู นะครับ Controller นะครับ Micro Controller ในการสั่งงาน ถ้า เอ็ม ซี ยู เสียนะครับ อันนี้ก็จบเหตุเหมือนกันนะครับ ก็ หวังว่ามันคงจะไม่เสียนะ เพราะว่าถ้า เอ็ม ซี ยู เสีย จะต้องมาดัดแปลงใส่บอร์ด อี จี เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์สอง ก็วุ่นวายยุ่งยากนะครับ อาจจะไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นก็ได้แต่หวังว่า เอ็ม ซี ยู มันจะไม่เสียนะ มีแค่นี้เองนะครับนะบอร์ดเล็กนิดเดียว นะครับ ไม่มีแล้ว นะครับ ไม่มีจุดอื่นแล้วนะครับ ใต้บอร์ดก็ไม่มีอะไรนะครับ เอ็ม ซี ยู มีแค่นี้เองนะครับ เห็นไหม ชุดที่เป็นชุดสั่งงานนะครับ แต่ชุดนี้ น่าจะไม่ได้ มีอะไรมาก น่าจะเป็นชุดแสดงผลอย่างเดียวมากกว่า นะครับ นี่นะ น่าจะเป็นแสดงผลอย่างเดียวไม่ได้มีส่วนในการควบคุมนะครับ คิดว่านะ นี่ก็มีแค่นี้เองนะครับ เรียบๆง่ายๆ ส่วนตัวนี้เป็นลักษณะเหมือน R ชั้นนะครับ เอามาเป็นลักษณะตรวจสอบกระแสนะ เท่าที่ถ้าถ้าให้เดานะครับ เพราะว่ายังไม่ได้วงจรดีสักเท่าไหร่ เราไม่เห็นลายวงจรต่อไปถึงไหนเลย ต่อใช้ยังไงเนี่ย นะครับ ปรากฏว่าผมไม่เห็นลายวงจร ที่ต่อขึ้นมาถึง R ชั้นตัวนี้ หรือจะต่อด้านใต้ งงเลย งงเลยนะครับ มันเหมือนแปะไว้เฉยๆ ไม่มีขั้วไฟ อันนี้ไม่ใช่ขั้วไฟนะ อันนี้เป็นตัวยึด มอสเฟตด้านล่างนะครับ แล้วก็มีน็อตอยู่ตรงกลางนะครับ อาจจะเชื่อมต่อลงตรงกลางโดยตรงไปไปสู่บอร์ดนะครับนี่ด้านนี้ แต่ก็ไม่เห็นมีลายวงจรอะไรนะ อ่า แปลกดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยว เอาเป็นว่านะครับ จะมาเฉลยคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คุยขออภัย นะครับ เอาเป็นว่าจะมาเฉลยคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าซ่อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวอย่างที่บอกจะมาถ่ายทดสอบต่อโหลดให้ชมกันอีกทีนึงนะครับ แล้วจะมาดูด้วยประสิทธิภาพเครื่องเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะมาเฉลยคำตอบว่าเจ้าตัวนี้มันต่อยังไง ต่อลงไปส่วนไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เองผมก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะรู้นะครับ เดี๋ยวมาให้คำตอบนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ